สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งมื้อนี้สาวรุ่งสิมาผัดผักบุ้งไฟแดงพี่น้อง มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมาแล้วก็เห็นหม้อกระทะเด้อเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันฮ้อนละ สาวรุ่งก็สิเอาพริกกับกระเทียมที่ตำไว้หั่นลง เป็นอาหารง่ายๆละพี่น้องบ่ยุ่งยากผัดผักบุ้ง อาหารธรรมชาติอาหารบ้านๆพี่น้อง ผัดผักบุ้งไฟแดง อืมพริกเริ่มหอมแล้วพี่น้อง พริกหอมแล้วเราจะเอาผักบุ้งใส่พี่น้อง ใส่น้ำซีอิ๊วพี่น้อง น้ำมันหอย เครื่องปรุงกับบ่มีหยังยุ่งยากพี่น้องเนาะเป็นอาหารง่ายๆแหละ ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยผักบุ้งไฟแดง ผงปรุงรส ใส่ก็เป็นน้ำตาลทรายพี่น้อง มักรสชาติใดตามใจมักเลย เป็นอาหารง่ายๆสบายสบายบ่ยุ่งยากบ่มีหลายขั้นตอนนะพี่น้องเนาะ ผัดผักบุ้งแป๊บเดียวก็สุก เดี๋ยวสลุงสิชิมมึงรสชาติก่อนพี่น้อง อยากจาง เติมใส่ซอสแม็กกี้ แล้วแล้วแล้วไปเบิ่งกันเลยเนาะสาวรุ่งสิตักใส่จานให้เบิ่งนำกันเนาะ แล้วเอาจานมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิตักกัน เป็นอาหารง่ายๆบ่ยุ่งยากบ่หลายขั้นตอน ผัดผักบุ้งไฟแดงแซ่บๆ แล้วแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดสีสัน ผัดผักบุ้งไฟแดงสาวรุ่งเป็นตาแซ่บบ่เป็นอาหารง่ายๆเนาะบ่ยุ่งยากบ่หลายขั้นตอน เป็นอาหารง่ายๆสบายๆเนาะ สาวรุ่งก็ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่ง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบใจขอบคุณค่ะ